ก็ไม่กลางนะ5-6 ปีก็ไม่กลางนะเพราะเอฟแค่ 2 ปี
F
เอ้า
อุ้ย
สวัสดีพี่ปิม สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอปออฟ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในหน้าจอแบบนี้ มันก็ต้องอยู่กับรายการที่มีแบบสาวๆมาออกกล้องนะดูแล้วกระชุ่มกระชวยหัวใจนั่นก็คือรายการ สวัสดีหมีจ๋าครับผม <laughs> ช่วงนี้เด็กดูเยอะผมจะพยายามลดคำหยาบนะฮะแล้วก็ทำพฤติกรรมให้น่ารักน่ารักนะครับคุณผู้ชม <laughs> สำหรับสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในสัปดาห์ที่แขกรับเชิญเราอาจจะไม่ได้ดูแรงอาจจะไม่ดูโหดร้ายนะเนื่องจากว่าแขกรับเชิญในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสาวสวยเสียงหวานน่ารักกุ๊กกิ๊กดุกดิกดุกดิกนะครับผมที่เบ้าหน้าเขาเนี่ยสตาร์ฟไว้ที่อายุแค่20แต่อายุเขาเนี่ยก็ไม่จะโม้ว่าเกือบแตะเลข3แล้วซึ่งตอนนี้ผมกำลังปิดไมค์เขาอยู่เขาไม่ได้ยินหรอกว่าผมพูดอะไรแล้วก็ผมกำลังนินทาเขาอยู่ว่าจริงๆแล้วเขาก็เริ่มแก่แล้วฮะ <laughs> ซึ่งคนคนนั้นนะครับผมก็คือเอ้ยเอ้ยชื่อเฟซว่าอะไรวะกมลรวีครับผม <laughs> ลืมชื่อจริงเขาอ่ะหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเรียกเนี่ยก็คือเอ๋ยเอ้ยใน YouTube ที่ร้องเพลงดีดกีตาร์เพราะๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นภาพขึ้นให้ดูนิดนึง แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่านางจะมีซีรีส์ลองของด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดลองไปดูแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าเป็นนางเอกด้วยใช่ป่าวะไอ้ที่กูไม่ได้ตามขอโทษหน่อยเอ้ย <laughs> เอาเป็นว่านะตอนนี้เรามีแขกรับเชิญที่หน้าตาน่ารักบ้องแบมากๆมาสัมภาษณ์กันในวันนี้จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนนะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะโอเคงั้นพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับผม โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับสาวหน้าใสวัยทีนหรือเปล่า <laughs> กับเอ๋ยไอ้ครับผม
เย้
เดี๋ยวคุณเป็นอะไรนะทำไมอยู่ดีคุณเสียงแหบได้ขนาดนี้เนี่ยคุณเอ๋ยเอ้ย
เสียงแหบเหรอคะ ไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าเป็นคนเสียงแหบมาก่อน
ยังเหมือนเสียงลุลาเลย
<laughs>
เอ้ยขอนอกเรื่องทำเสียงลุลาให้ฟังหน่อยดิ
ไม่เอา
ขอท่อนเดียวเธอเป็นตุ๊กกาตาหน้ารถ ขอท่อนเดียวขอท่อนเดียว
แกเหมือนกว่าฉันอีก
ขอดอกเดียวเนี่ย
เดี๋ยวโดนแซวหรอกว่าแต่คนอื่นตัวเองก็เสียงแหบเหมือนกันอย่างเงี้ย
เอ้ยผมเป็นเสียงแหบผมว่าเสียงเข้มตลอดเวลา
อ่ะไหนไหนลองเป็นตุ๊กตาลุลาซิหนึ่งสองสาม
เธอเป็นตุ๊กกาตาหน้ารถ อะไรเนี่ยเฮ้ยขอดอกเดียวหน่อยไหนเปิดมาแล้วขอแบบทำเสียงไปแล้ว1 2 3
เธอเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
คุณทำเสียงให้มันตลกอะคุณเอ๋ยเอ้ย
ก็จะเหงา
เอ้ยได้เอ้ยได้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 
ได้ปะ
ได้ I can see you ไว้คุณไปได้นะเนี่ย
ได้ปะ เงาเสียงพี่ลุลาค่ะ
เงาเสียงเงาเสียงแนะนำตัวหน่อยครับเอ๋ยเอ้ย
สวัสดีค่ะ เอ๋ยเอ๋ยกมลรวีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรบ้างครับเนี่ยเอ๋ยเอ้ยไหนไหนแนะนำตัวหน่อยสิ
ตอนนี้ก็เป็นศิลปินค่ะ เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นนักแสดง แล้วก็หลายอย่างค่ะ แล้วแต่จะจ้างค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
คือเราก็ติดตามผลงานเอ๋ยเอ้ยอยู่นะถามว่าเรารู้จักกันโดยส่วนตัวไหมเอาจริงเราเคยเห็นกันตั้งแต่ในโปรแกรมเก่าใช่ไหม
อืม เฮ้ย เธอเคยเห็นเราจากที่ไหน ครั้งแรกเลยเธอเห็นเราจากที่ไหน
เห็นจากใน YouTube ก่อนแล้วก็มาเห็นจากในโปรแกรมสีฟ้า
อ๋อ พูดได้ปะไม่ได้เหรอ มันปิดไปแล้วนะ
ไม่จริงๆมันพูดได้แต่ว่าเอ๋ยเอ้ยติดอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่น่าติดอะไรนะทอกทอกอะไร
ไม่น่าติดก็พูดไปทอล์กทอล์กเนี่ยเห็นป่ะคุณผู้ชมแต่ละคนนะแบบออกมาจากทอล์กทอล์กเยอะเนาะ
โอ้ใช่
ยุคนั้นแม่งของจริงอ่ะแม่งใครเป็นดีเจนี่คือแบบโคตรสุดอ่ะนะฮะ
เออตอนนั้นเอ๋ยก็รู้จักเอฟผ่านทอล์กทอล์กเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอ
ตอนนั้นคิดว่าเป็นรุ่นพี่ค่ะ
เอา
เราคิดว่าเอฟอะเป็นรุ่นพี่ประมาณแบบ5-6 ปีอย่างเงี้ยรู้จักทั้งแบบเอฟพี่ปิมคุงแล้วก็มีพี่อะไรอีกนะหัวหน้า90ชื่อพี่อะไรนะพี่
อ่า ก๊อป BPM
ใช่คือแบบว่าทุกคนแบบเป็นแบบมาเฟียเป็นแบบว่าผู้มีอิทธิพลทางทอล์กทอล์กอะไรอย่างเงี้ย
เออ เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องบอกว่าผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ยุคนั้น
เฮ้ย เออเออเออใช่ใช่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์แห่งยุคอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่อยากจะโม้นะในยุคนั้นเนี่ยผมกล้าพูดเลยทอล์กทอล์กเนี่ยแม่งคือทุกอย่างในโลกออนไลน์ในยุคนั้น
ทำไมฮะ เออ จริงจริง
แม่งเป็นโปรแกรมแรกที่แบบคนแม่งแบบรู้จักกันเยอะมาก
โอ้แล้วก็แบบทำให้แบบว่าคนแบบมารู้จักเราอีกด้วยอะอีกมุมหนึ่งอะเยอะมากในทอล์กทอล์ก
ต้องบอกว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้จักเอ๋ยเอ้ยเป็นการส่วนตัวแต่ก็เห็นแล้วก็ติดตามอยู่เอ๋ยก็เห็นเอฟอยู่ใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกอ่ะฉันน่าจะมาทำ YouTube นานแล้วเว้ยแต่ฉันยังไม่มีความมั่นใจนี่ถือว่าฉันเป็นรุ่นน้องเอ๋ยเอ้ยนะเนี่ยมาทำ YouTube ช้ากว่าเอ๋ยทำ YouTube มานานยังจ๊ะ
มาทำ YouTube มาประมาณ5-6 ปี
โอ้ถือว่าเป็นรุ่นพี่
กลางๆวะ
ก็ไม่กลางนะ 5-6 ปีก็ไม่กลางนะเพราะเอฟแค่ 2 ปีเอ้า
เอฟ อุ้ย
อ้าว
สวัสดีพี่ปิม <laughs> เอาสวัสดีคุณปิมคุงทักทายหน่อยครับเอ๋ยเอ้ย
เวรกรรม อ้าว
สวัสดีค่ะ
น้องเอ๋ยเอ้ยนี่นา
ใช่
พี่ปิมคุง
ได้ข่าวแล้วเกิดพศเดียวกันเรียกกูพี่แล้ว อ่ะยอมฮะยอมฮะ หน้าผมไปไกลกว่า
เป็นรุ่นพี่ในวงการไง
อ๋อเป็นรุ่นพี่ในวงการแล้วไป
คือตอนแรกที่รู้ว่าอายุเท่ากันน่ะคือช็อกมากว่าแบบฮะ
ใช่ใช่ขอโทษที่คุณหน้าแก่ ขอโทษ
<laughs>
คือช็อกมาก
อ้าวแล้วไอเอฟมันไปหลอกล่อไงให้เอ๋ยเอ้ยมา
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
โอ้อย่าไปออกเลยครับรายการนี้เอ๋ยเอ้ยจริงๆเสียภาพพจน์เราจริง
<laughs>
เอาจริงคือโอ้ผมโอ้ หมดคำจะพูดแล้วคุณไปลวงหลอกเพื่อนผมมาได้ไงเนี่ย
เพื่อน
โอ้แย่แล้ว
เอ้ยอย่างนี้ถือว่าบอกอายุเอ้ยบางที่ตอนแรกยังไม่ได้ถามเลยนะตอนแรกว่าจะถาม
เนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยเธอไม่น่าเข้ามาเลยปิมคุงเอาไปเอาไป
เนี่ยผู้หญิงมีใครที่ไหนเขาถามอายุผู้หญิงเฮ้ยไม่ต้องพูดนะ27แล้วนะไม่ต้องไปพูด
อุตส่าห์บอกหลังไว้แล้วนะไม่ถาม
อ๋อ
ไม่พูดไม่พูด
อ๋อ
แม่งมาถึงจบ
ทีมงานมันก็ตัดทิ้งสิ
ไม่ตัด
จบแล้ว
ทำไมอ่ะ
พูดไปครับผมไม่รบกวนแล้วฮะ
โอเคขอบคุณพี่ปิมบ้างครับผมแขกรับเชิญพิเศษ ไม่มีในบทนะอันเนี้ยไม่มีในบทนะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนแบบว่าจุดธูปเชิญมาเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงนะคะ
เอาอย่างนี้เฉลยแล้วใช่ไหมว่าคุณอายุ27ทำไมอ่ะทำไมต้องปิดบังอายุไม่เข้าใจเพราะอะไร
เปล่าก็ไม่ทำไมหรอก
อะไรอ่ะ
ก็ผู้หญิงอะเนาะ
ทำไมอ่ะก็บอก
ใช่ไหม ถามคนข้างๆเธอดิใช่ไหม
เอ๋ยจะเอาใช่ป่ะ อ่ะกูพูดคำเดียวจะวัดหรือเปล่าแค่นั้นเอง คำเดียวคือทุกอย่างแบบโพะโพะเลยอ่ะคือถ้าเกิดแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์ก็มาแรงอันดับ 0.1 ทะลุ1ไปเลยอ่ะ
ทำไมทำไม
คุณเอ๋ยจะให้ผมพูดหรือเปล่าพอดีผม
อะไรอะไร
ก็มีสายมาเหมือนกันคุณเอ๋ยจะเล่นกับผมหรือเปล่า
เฮ้ยเรามีรูปเก็บเอาไว้ด้วย
ไอ้ กูขอโทษ ที่มึงถือกล้องอยู่ตอนแรก
เฮ้ยเรามีรูปเก็บ
โอเค กูขอโทษ เมื่อกี้เป็นบทนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรที่เป็นความจริงไม่มีอันนี้คือบทย้ำนะฮะว่าคือบท
บทใช่ค่ะใช่ค่ะเมื่อกี้เป็นบทนะคะยังไม่ได้พูดอะไรออกไปเลยค่ะทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนวันที่13หรือ19เนี่ยจะเข้าไปกรุงเทพฉันมีรายการ Fake Tuber
Fake Tuber เหรอมันคืออะไร
ลองนิยามคำว่า Fake Taxi ที่ Fake Taxi Fake Car
Fake Taxi ก็คือรถแท็กซี่ปลอมๆอ่ะเหรอไปรับคนมาแล้วก็แบบก็ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ ขับไปที่จุดหมาย อ๋อแล้วก็ไปการเมาท์มอยกันงี้ อะไรวะทำไมขำอ่ะ
เอาเป็นว่าผมจะไม่พูดคืออะไรแต่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าไอ้ไม่รู้จริงๆ
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยมันก็คือการสัมภาษณ์แหละเอ๋ยแต่เป็นการสัมภาษณ์ที่แบบ นะ จบรายการเนี้ยเอ๋ยไป search คำว่า fake taxi แล้วก็ไปหาคำตอบเองว่ามันคืออะไร เดี๋ยวอย่า search ตอนนี้อย่า search ตอน
อ้าวเหรอ
อยาก search ก็ search ผมไม่รู้นะ
อะไรอ่ะ อะไรอะไรทุเรศทุเรศปะเนี่ยโอ้ แม่ง
รู้ยังจ๊ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอ้าผมได้ inspiration มาจากคำว่า fake taxi ผมจะเอามาสัมภาษณ์มาคุยกับยูทูบเบอร์ก็เลยเป็น fake tuber ไง
แล้วคือเนื้อหาคุณเหมือนไอ้ที่ฉันเปิดไปแล้วเจอปะเนี่ย
แค่ได้ inspire มาแต่ไม่ใช่ว่าฉันจะทำอย่างนั้นเธอจะบ้าเลยไงฉันจะเชิญผู้หญิงขึ้นมาแล้วมาแบบ
เออ
บึ้มบั้มบนรถมันก็ไม่ใช่ป่ะ
โอ้แม่งตกกระจายหมดเลย
โอ้โหมึงเป็นคนอายุ27ที่แบบไม่น่าใสขนาดเนี้ย
อายุไม่ใช่ค่ะมันอยู่ที่ ให้ทุกคนเติมค่ะมันอยู่ที่
สันดานอะด่ากูเลย เอาเป็นว่ามันได้ inspire ชื่อมาเฉยๆว่าแบบ fake tuber อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบคุยเล็กๆน้อยๆแต่อยากถามนิดนึงมาขนาดนี้แล้วช่วงนี้มีแบบเห็นอะไรนะซีรีส์ลองของด้วยอะไรใช่ไหมฝากหน่อยไหม
อ๋อใช่
ฝากหน่อยไหมฝากหน่อยไหม
ก็ช่วงนี้ก็มีงานละครเข้ามาค่ะชื่อว่าลองของซีรีส์
อ่า
ที่ on air ช่อง3ค่ะ
อ่า
ก็จะ on air ทุกๆวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยตอน สี่ทุ่ม48 นาทีหลังข่าวสามมิติ
อืม
มันเป็นเรื่องราวของกับคนที่ทำคุณไสยทำไสยศาสตร์ใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
เกิดขึ้นในชมรมเชียร์แล้วเราอ่ะเป็นตากล้อง
อ่า
แล้วก็แบบมีการทำของใส่กันในชมรมเชียร์ประมาณนั้นใช่
อ๋อเป็นเรื่องแนวผีเฮ้ยแล้วก็เห็นอีกผลงานหนึ่งตอนนี้เห็นบอกว่าเพิ่งปล่อยเพลงมา
ใช่ๆก็ตอนนี้มีละครลองของซีรีส์ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวตุลาก็จะมีละครอีกเรื่องนึงเป็นของไทย
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
PBS ชื่อละครเรื่องว่าเสียงหัวใจที่อยากให้ได้ยินเป็นละครเกี่ยวกั้บครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมีผลงานคือปล่อยเพลงมากับค่ายชื่อว่าค่ายมา
โอ ค่ายใหม่นี่ค่ายใหม่นี่
ใช่เป็นค่ายแบบใหม่แกะกล่องเลยเป็นค่ายชื่อ MARR มาพี่ปาล์มพี่พัดวงมีนอย่างเงี้ยเป็นคนดูแลค่ายนี้อยู่
โอ้ อ่าอ่าอ่า โอเคได้เลยเพลงอะไรนะร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมเพลงอะไรที่เปิดตัวมา
ใช่ อ๋อ ชื่อเพลงว่าขอจองได้ไหมค่ะ
ได้ได้เอ้ยเล่นกีตาร์ด้วยเย็ดด้อนี่คือคุณมาเล่นกีตาร์ในช่องผมนี่ผมเขินจัดเลยนะเนี่ยอ่ะขอท่อนฮุกหน่อยสักท่อนหนึ่ง
อุ้ย <laughs>
ไม่ได้กดดันนะไม่ได้กดดัน
หาทางไม่เจอหลงเธอไปแล้ว แล้วใจจะยังหวังหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครถ้าคนดีต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็จะใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง อ่า
โคตรดีนี่ทำรายการนี้มาไม่เคยมีใครมาร้องเพลงอย่างนี้ให้ฟังเลยนะนี่เป็นคนแรกแล้วแบบรู้สึกว่า
อุ้ยจริงเหรอ
ฟินมากเพราะฉันก็เคยติดตามเอ๋ยเอ้ยแบบแรกๆตอนที่แบบทำ YouTube อยู่ไง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะทำมาขนาดนี้อัดมาร่วมๆครึ่งชั่วโมงกว่ารู้ใช่ไหมว่ารายการเราพอคุยเล่นไปมาเนี่ยท้ายรายการจะมีอะไร ไหนบอกดูคลิปดู reference มาแล้ว
ดูไปแค่ตอนต้นน่ะ
ว้ายเหมือน EP ล่าสุดของซอฟปอมเลย
ทำไมอ่ะ
ตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมีฉากใช้คำว่าฉากตกคุณผู้ชมจะเป็นเซ็กซี่หรือน่ารักก็แล้วแต่แต่ทำยังไงก็ได้ให้ผมรู้สึกว่าผมเขินนะ
อ๋อ <laughs> ไม่รู้อะ
ผมจะบอกให้นะคนที่ทำไว้เลเวลแรงที่สุดคือนิ้งอดีตสมาชิกวง BNK เขาใส่เสื้อคลุมแล้วถอดเสื้อและกัดปากหนึ่งที
วิฉันทำไม่ได้
อันนี้ผมจะไม่บังคับว่าเป็นเซ็กซี่หรือน่ารักแต่ทำไงก็ได้ให้ผมเขินคุณจะมีลูกอ้อนอะไรก็ได้ทำให้ผมเขินนะขอช็อตเดียวคิดซะว่าผมเป็นผู้ชายที่แบบคุณอยากได้แล้วคุณจะต้องทำให้ผมเขินให้ได้เนี่ยทำไมต้องขำวะแม่งเป็นทุกคนเลย
และคือประเด็นคือฉันจะทำให้เธอเขินแต่ดูคนที่เธอชอบดูคนที่เธอคุยด้วยปัจจุบันนี้
เดี๋ยวอะไร
คือฉันจะไปทำให้เธอเขินได้ยังไงฮะ
เอ้ย เดี๋ยวกูยิงด้วยปืนสุบยีมเลย
ได้ไหม ฉันไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่นี่
รู้เยอะนะมึงอะรู้เยอะนะมึงอะ มาคุณจะต้องมีฉากคุณคิด improvise ในหัวได้หรือยังถ้าพร้อมผมจะนับ3 2 1แล้วก็เปี้ยงเดียวเลย
อ๋อทำเลยเหรอ
เอาแบบทำให้เขินอะ
ทำไม่เขินด้วยเหรอ
จะอ้อนจะใช้เสียงจะทำหน้าจะแบ๊วหรือจะเซ็กซี่อะไรก็ได้ทำให้คิดว่าตกผมไปให้ได้อะคิดว่าผมเป็นณเดชน์ก็ได้
อืม โอ้ยากเลยงั้นน่ะ
<laughs> ร้องไห้เลย
เอาเลยเหรอ
พร้อมใช่ป่ะพร้อมใช่ป่ะฉากเดียวถ้าผ่านผมโอเคเลย
อ่ะ
โอเคป่ะ
ได้
ถ้าพร้อมแล้วผมจะนับใน3 2 1 action
หาทางไม่เจอเอ้ยเอาใหม่
ได้เอาไป 3 2 1 action
เอาใหม่ ที่ยังไม่มีเจ้าของก็ขอจองไว้ได้ไหมเธอน่ะเป็นหมดเหรอทำให้ฉันติดได้ไง <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไอจามันไม่ดีงั้นขอไอจีหน่อยได้ไหม ฉันเขินเองอ่ะ
เฮ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารักคือด้วยลูกเล่นเสียงของเอ๋ยเขาเป็นคนเสียงแบ๊วๆอยู่แล้วไงแล้วพอมาเจอดอกอีกก็ก็ได้อยู่ได้อยู่
เออไม่หรอกอย่างเอฟอะจะเขินกับผู้หญิงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่คุณดีๆเลย
เอ้ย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  มึงมารายการกูแล้วนะกูจะเหยียบให้มิดไมค์เลยกูจะเหยียบให้มิดเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรูปอะไรรูปอะไรรูปอะไร
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
แม่งคลิปนี้มีคนมาคอมเมนต์ถามหาแน่เลยขอโทษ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 เนี่ยทุกอย่างมันเป็นการแสดงค่ะทุกคน
แกงการแสดงแต่น้ำตากูไหลจริง
ใช่ค่ะนะ ใช่
โอเคคุณผู้ชมอันนี้นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ทั้งหมดกับเอ๋ยกมลรวีแล้วกันครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอยากให้เอ๋ยมาทริปหน้าไวๆก็ต้องรีบกดแชร์กันออกไปนะครับผม ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยผลงาน
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม aueyauey นะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage เอ๋ยเอ้ยนะคะ แล้วก็ YouTube aueyauey นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ IG นะคะ AUEY เอ๋ยกมลตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม F ด้วยนะคะก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆเลยค่ะเยี่ย
ครับผม
แล้วสรุปมากรุงเทพบ่อยๆนี่มาทำงานใช่ปะ
คนที่ไปเดินอยู่ที่รัชดาต้องให้กูพูดป่ะ
อุ้ย ขอโทษค่ะไม่ค่อยได้ไปเดินรัชดาเลยค่ะ น่าจะผิดคนละค่ะผิดคนละค่ะผิดแล้วค่ะ คุณเอฟคุณอย่ามาสร้างกระแสให้เราอันนี้ คุณอย่ามาสร้างกระแสให้เรา
คุณผู้ชมกูว่าแยกย้ายเหอะจริงๆ
ไอ้อยากย้ายอยากย้ายอยากย้ายสวัสดีค่ะ
เอ้ยบอกฝันดีคุณผู้ชมจุ๊บกล้องแยกย้ายไปเลย
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วไป